Audio Jungle.
ที่หอประชุมโรงเรียนแสงธรรมวิทยาตั้งอยู่เลขที่ เก้าห้าเก้า หมู่ สอง ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้น เพื่อให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้แม่และลูกได้แสดงความรักความอบอุ่นอันเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของสถาบันครอบครัวโดยมีนางสาวลินดาธรรมาฉุนในนามตัวแทนคณะครูทำการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานวันแม่แห่งชาติประจำปีนี้แก่นางสาววลัยพรวิริยะโกมินประธานยุวสตรีคริสเตียน วาย ดับเบิลยู ซี เอ ในประเทศไทยอาจารย์สอนศาสนาคริสต์ทั่วประเทศไทยได้เป็นประธานในพิธีร่วมลงนามถวายพระพรและถวายราชสักการะพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า พร้อมทั้งถวายพานพุ่มดอกมะลิและเปิดกรวยกระทงดอกไม้สดธูปเทียนแพก่อนนำกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติโดยมีศาสตราจารย์ดรเสรีธรรมอาสาผู้รับใบอนุญาตผู้อำนวยการโรงเรียนแสงธรรมวิทยาพร้อมด้วยคุณหมอสายเรียมธรรมอาสาประธานกรรมการบริหารโรงเรียนอนุบาลแสงธรรมและนางนิดดาอำนาจอดีตศึกษานิเทศผู้ชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามและปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิโรงเรียนแสงธรรมวิทยาตลอดจนแขกผู้มีเกียรติผู้ปกครองนักเรียนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงจากนั้นร่วมรับชมชุดการแสดงของเด็กนักเรียนในแต่ละระดับชั้นอาทิการแสดงชุดรำถวายพระพรพระราชินีการแสดงของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งเพลงคู่รักการแสดงของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสองเพลงหนานะการแสดงของเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสามเพลงกล่อมการแสดงดนตรีสากลการแสดงของวงออเคสตราการแสดงภาษาจีนอังกฤษนอกจากนั้นภายในงานได้มีการจัดพิธีมอบเกียรติบัตรแก่คุณแม่ดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พร้อมทั้งมอบรางวัลการแข่งขันประกวดวาดภาพระบายสีแม่ลูกผูกพันรักมอบรางวัลประกาศคัดลายมือมอบรางวัลประกวดเรียงความก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการนำดอกมะลิขึ้นกราบคุณแม่และร่วมกันร้องเพลงค่าน้ำนมท่ามกลางบรรยากาศแห่งความรักและความอบอุ่น